อ่ะเริ่ม
สุเมฆอดกั้นครับ
โอเคกำแบ
เอา หนึ่ง ห้า
เออลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่งห้าครั้ง
นี่เป็นฮะ ดังๆหนึ่ง
เออ
สอง สาม สี่ ห้า
โอเคสกอตจัมมือขัดให้ทอง
แล้วก็จับเลย หนึ่ง
เออ
สองสามสี่ห้า
วิดพื้นห้าครั้ง
นี่คืออีก
ครับ
หนึ่ง
เออ
สอง สาม สี่ ห้า
โอเค นี่เลย
รูโตแล้วเนี่ยเข้ารูโตเนี่ย
ได้ได้
เอา
เออโอเคโอเคตกเลย
รูโตไปแล้ว
ตกเลย เคยอีเคยอี
เป็นลูกยางเลยตัวนี้
โอเค
ตีดังๆตีดัง
ตีดังๆ เออ ดังๆได้เปรียบ โอเค โอเคครับเริ่มเลยเริ่มเลย
ครับคน มันต้อง
เออเก่งมากโอเค อืม อืมอืม อืมโอเค
โอ้ยผม
ไม่กินข้าวเหรอเซฟ กินข้าวแล้วเหรอ
ๆยังอีก10 นาที พอดีเสร็จพี่เสร็จพอดี
ไปทางเลยตัวนี้ อ้าว
โอเค เก่งมาก